สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็จะมีเรื่อง อ่าเนื้อสัตว์นะคะ <laughs> มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือวันนี้หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะ คลิปที่แล้วเราก็เล่าเรื่องการรับวัคซีนให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะ แต่มาคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าเรื่องการไป shopping นะคะ แล้วก็โดนคนเอาเปรียบอะพวกเห็นแก่ตัวเออ พวกขี้ขโมยอ่ะ ขโมยต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ แบบว่านิสัยไม่ดีเลยอ่ะ เออ เนาะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องหมูหมูเนื้อเนื้อนี่แหละนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เราเดินเสร็จแล้วเนาะ ที่เราแบบว่าฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นใช่ไหมคะ แล้วเสร็จก่อนจะกลับบ้านเราก็เลยแวะอ่า supermarket นะคะ เพื่อที่จะซื้อของมาไว้ทำอาหารพรุ่งนี้ตอนเย็นใช่ไหม เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้วก็วันอาทิตย์น่ะ supermarket นะคะ ทุกที่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะปิดยกเว้นพวกอ่าที่อยู่ตามอ่าสถานีรถไฟอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะเปิด แต่ถ้าเกิดแถวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปิด แต่มันก็จะมีบ้างแบบว่าตามปั๊มน้ำมันนะคะ ที่เปิด แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะไง มันก็มีแค่แบบว่าเหมือนเซเว่นบ้านเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีเนื้อสัตว์อะไรที่แบบว่าเราสามารถซื้อมาทำอาหารได้นะคะ แบบเนื้อสัตว์แบบที่เราต้องการอ่ะเนาะ แล้วแล้วทีนี้นะคะก็คือเราอ่ะตั้งใจจะทำอาหารเป็นทำเราจะทำชนิเซลนะคะ ถ้าใครอยากทำเนาะชนิเซลนะคะ ถ้าใครอยากทำนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าเราเคยทำไปแล้วนะคะ เป็นอาหารที่นี่นะคะ คนที่นี่นิยมกันมากเลยเนาะ ก็คือเรื่องของเรื่อง ถือดอกไม้นี่ไม่ใช่อะไรนะคะ โชว์ดอกไม้ดอกไม้สวย <laughs> นะคะ เรื่องของเรื่องคือเราไปซื้อเนื้อนะคะอ่าเนื้อที่ใช้นะคะ ที่เราทำชนิเซลนะ ใครจะทำเป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นเนื้อลูกวัวนะคะ แล้วมันจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงมากค่ะทุกคน ถึงว่ามากเลยก็ได้นะคะสำหรับเรา เพราะว่าเราคิดว่ามันแพงนะ สองร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะคะ อันอันแรกที่เราซื้อมัน สองร้อยหกสิบสี่ กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า ฟรังก์นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเนื้อแค่ สองร้อย หกสิบ กรัมอะแปดร้อย กว่าบาทอะถือว่าแพงเลยนะ คือราคา ยี่สิบสี่ ฟรังก์นี่ถือว่าแพงเลยนะคะ เนาะนะ เสร็จแล้วทีนี้พอตอนที่เราไป จ่ายตังค์ที่แคชเชียร์นะคะ เราเราซื้อเราเราซื้อมานะคะ มันก็มีมันมี <laughs> ที่เราจ่ายมานะคะ อันนี้บอกให้ฟังเลยนะ มันมีถุงนะคะ ถุงอันนี้นะคะ สามสิบ สามสิบ เซนนะคะ ที่นี่ต้องซื้อถุงกระดาษเองเนาะ ซื้อถุงนะคะ แล้วก็มีไก่นะคะ ที่จะเอามาทำไว้ทำไก่บาร์บีคิวเนาะ แล้วก็มี แล้วก็มีอ่าเลมอนนะคะ ที่จะเอามาบีบใส่ชนิเซลนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะที่สำหรับจะเอามาทำ Rösti หรือว่าทำอ่ามันฝรั่งทอดแบบแผ่นนะคะ เราเคยทำไปแล้วเนาะ ถ้าเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์มาแนบให้ดูนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าใช้อะไรเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีเนื้อลูกวัวนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ก็คือทั้งทั้งหมดนะคะ บิลมันมาที่ หกสิบเอ็ด ฟรังก์แปดสิบห้า นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทเนาะ อันนี้ ที่จริงเราก็ไม่อยากจะคิดเป็นเงินไทยมากหรอก เพราะว่าอยู่นี่แล้วชินแล้ว แล้วเสร็จ พนักงานเขาก็อ่าเหมือนกับว่า เอาอันเนี้ยยิงเครื่องแล้วมันก็ใส่ เหมือนบ้านเราที่โลตัสใช่ปะเป็นเป็นอะไรอะแผ่นเลื่อนอะมา แล้วก่อนหน้าเนี้ย เราไม่รู้ว่าเขาอะแกนราคาเสร็จแล้วเลื่อนไปก่อนหรือเปล่า แล้วอีผู้ชายที่อยู่ข้างหลังเราอะที่อยู่ก่อนหน้าเราที่มันเขาเพิ่งจ่ายตังไปนะคะ เขาน่าจะหยิบเนื้อเราไปอะเราพอเราก็พยายามมองหาว่าเฮ้ยเนี่ย อ่ามันมีแค่นี้เหรอ เธอไม่เห็นเนื้อสัตว์ฉันเหรอ พนักงานที่เขา คิดเงินเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเราจำได้อะเออ เราจำได้ว่าเราอะ หยิบมา เออเราก็หันมองแล้วผู้ชายคนนั้นก็หายไปไหนเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าสนใจใช่ปะแล้วเสร็จเราก็จ่ายเงินปกติ แต่ทีนี้แบบยอดมันต้องหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดฟรังก์อะแต่มันแพงมากเลยนะเออ แล้วทำไมเราได้มาแค่ไก่แค่ Kartoffeln เออเออมันฝรั่งแล้วก็ดอกไม้แล้วก็เลมอนแค่นั้นอะทำไมมันแพงจังเลย แล้วพนักงานเขาก็เอาใบเสร็จนะคะ ให้เราเราก็เลยแบบ ไปยืนดู นี่ไงมันมีเนื้อนี่มันมีเนื้อแต่เนื้อฉันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอนแรกเราก็สองจิตสองใจ เพราะว่าหุยมันต้องยี่สิบสี่ฟรังก์อะเราจะเดินไปฟรีๆมันก็ไม่ได้นะ เราเสียเงินไปต้องยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ฟรังก์แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ มันจะเอาเนื้อเราไปเลยได้หรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จำหน้าไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้แบบว่า เอ้าจะไปถามที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็เลยเดินกลับไปที่แคชเชียร์เลยนะคะ ว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีเนื้อเนี่ยที่ฉันซื้ออยู่เนี่ยพันเธออาจจะ สแกนแล้วเธอก็เอาไปให้ผู้ชายคนนู้นก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออพนักงานเขาก็เลยแบบอุ้ยขอโทษขอโพยใหญ่เลยนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกให้เรานะคะไปหยิบเนื้อชิ้นใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสรุป สรุปก็คือเราได้เนื้อชิ้นใหม่มานะคะ ในราคา ยี่สิบหก ฟรังก์เพราะว่าจะไปเอาราคาเดิมมันไม่มีแล้วนะคะ มันมีแค่ราคานี้เนาะเราก็ได้ราคานี้มานะคะ เสร็จ คือแบบ ทำไมแบบเขา ผู้ชายคนนั้นแบบ น่าเกลียดจังเลยอะเนาะแบบหยิบของคนอื่นไปทั้งๆที่ตัวเองก็ควรจะรู้นะว่าเฮ้ย คุณซื้อของคุณมีอะไรมั่งอะเอออันนี้คือต้องยี่สิบสี่ฟรังก์อะเนาะใครจะไม่เอาเนาะถ้ามันเลื่อนไปในที่ของเขาแล้วเขาคงหยิบอะเออนิสัยไม่ดีมากเลยนะคะก็คือ สุดท้ายดิฉันก็ได้เนื้อชิ้นใหม่กลับมานะคะก็เดี๋ยวพนักงานเขาก็คงไปแบบว่าทำบิลเคลียร์กันเองแล้วเนาะของของของ supermarket นะคะก็มันน่าเกลียดอ่ะเออมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าปกติอะเวลาที่คุณจ่ายของอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะอ่า แยกเป็นคนๆไปแต่อีกคนฝั่งนี้ก็ไม่เสร็จอีกคนฝั่งนั้นก็ไม่เสร็จแล้วของของเราก็ตามมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยมันก็เลยจะไปผสมกับเจ้าอื่นไงแล้วอีกคนนั้นมันก็เห็นแก่ตัวหยิบของเราไปเฉยเลยนะคะแต่ดีที่เรายังได้มานะคะนี่แหละ นะคะเวลาไป shopping ก็ต้องดูดีๆหน่อยเรายิ่งเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างนะคะก็คือจะสนใจแต่ของตัวเองไงเออเนาะก็ระวังกันด้วยนะถ้าเกิดใครแบบว่าไปซื้อของอะไรอย่างงี้นะคะก็ต้องเช็คเช็ค เช็คบิลให้ดีๆเนาะเวลาแบบว่าของครบหรือเปล่าจ่ายเกินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับเรื่องเนื้อเนื้อหมูหมานะคะ <laughs> เนาะไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ